ตอบโจทย์แล้วก็ทำได้สมบูรณ์ที่สุดครับ โ oh, อ้อตาเร่งมาตอบสนองดีตอนแรกนึกว่าจะกระชากแต่ว่ากันว่าสมูทมันตอบสนองคือมันเหยียบเสร็จปุ๊บม, <c oughs> มันออกตัวทันทีหลังติดเบาะค่ะรู้สึกว่ามันได้เร่งเต็มที่ดีเข้าทางคุกขาดครับแล้วก็ลองเข้าโค้งลองตีโค้งดูครับรู้สึกแบบไม่เวียงขับง่ายมากเลยแฟนผมเป็นผู้หญิงยังขับรู้สึกแบบสนุกเลยครับถึงรถกระโดดแล้วตอนมันลงมามันจะแบบปึ๊กตึ๊กึ๊กแต่ว่ามันก็ยังนุ่มอยู่ช่วงล่างเฟิร์มมากพอสมควรความโค้งเพลงอะไรน้อยคะคะมิสูพขาคิดมาดีแล้วกับการทำสมรนนะะททที่เเหมมาสกับใปศไย มชอบดีไซน์โดยรวมของตัวรถแล้วก็โดยชอบกระจังหน้ามันดูดุด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังน่าจะแบบประกอบภาพถ่าไยได้แบบสวยเลยค่ะมันใช่เลยครับลักชัวรี่ขึ้นทันสมัยขึ้นคอนโซลหน้าครับตัวจุดที่เอาผ้าฟาร์บิดเสริมทำให้ตัวรถก็ดูมีความหรูเพิ่มขึ้นมาจอใหญ่ดีมันเห็นชัดแล้วก็โหมดฟังก์ชันมันครบบอกบอกเกนซีด้ยครับมัล็อกตัวเวลาเราขับนั่งสบายทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งหลัง ตอบโจทย์สิ่งที่อยากได้แทบจะทุกข้อเลยก็คือคันใหญ่แล้วใส่ของได้เยอะนั่งสบายน้องแมวน่าจะชอบนะคะเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงถ้าขึ้นชื่อว่ายามาห้าเราคงไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้โอ,โอ,โอ้ดีจริงม o ดีฟิลดีค่ะตัดสินใจเลือกตัวท็อปเพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยผมว่าครบแล้วนะถุงลมมีให้เซ็นเซอร์มีครบรอบคันพรมีผมว่ามันช่วยได้เยอะนะเรื่องความปลอดภัย ก้องด้านข้าง2ตัวที่เราช่วยมองแบบระยะฟุตบาทด้านหน้าระยะเบรกด้านหลังแบบเวลาเข้าซองอะไรเงี้ยคือตอบโจทย์มือใหม่หัดขับมากเลยค่ะตอบโจทย์ทุกอยาก่างตั้งแต่การประหยัดน้ํามันการขับขี่ที่สนุกแล้วก็เซฟตี้ต่างๆรอบคันมันซื้อรถคันเดียวก็ได้ออินวันทุกอย่างก็เหมาะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะพ่อมาขับน่าจะใช้ได้อยากให้มาลองครับมันคือดียวีที่ดีมากครับ สำหรับ Mitsubishi Xpord หนึบแน่นสมสมรรถนะครับสุดยอดคนระับหวามาแรงดีครับผมโคตรจะเจ๋จง Drive your ambition Mitsubishi Motors